พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากรุณาธิคุณด้านการศึกษา ดังแสงทอรุ้งจากฟากฟ้าสู่แผ่นดิน ด้วยพระญาณทัศน์ที่กว้างไกล และสายพระเนตรอันละเอียดอ่อน ที่มองเห็นความสำคัญของการศึกษาสำหรับทุกคนตลอดมา เมื่อครั้งทรงดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร พระองค์ทรงโปรดให้สร้างโรงเรียนอนุบาลทหารมหาดเล็กราชวัลลภ ณ กรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ สำหรับบุตรหลานทหารมหาดเล็กและบรรดาข้าราชบริพาร ต่อมาทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ย้ายมาตั้งณจังหวัดนนทบุรี พระราชทานนามว่า โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ จัดการศึกษาระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามโรงเรียน มกุฎเมืองราชวิทยาลัยจังหวัดระยองอันหมายถึงวิทยาลัยสูงสุดแห่งเมือง นอกจากนี้ ยังทรงตั้งโรงเรียนอนุบาลทีปังกรรัศมีโชติ โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์สมทบเป็นค่าก่อสร้างโรงเรียนมัธยมศึกษาในถิ่นทุรกันดาร 6 โรงเรียน ได้แก่โรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภาจังหวัดนครพนมกำแพงเพชรสุราษฎร์ธานี โรงเรียนมัธยมสิริวัณวรีจังหวัดอุดรธานีสงขลาและฉะเชิงเทราทรงรับไว้ในพระราชูปถัมภ์ เสด็จพระราชดำเนินทรงวางศิลาฤกษ์ พระราชทานวัสดุอุปกรณ์การศึกษาอันทันสมัย พระราชทานคำแนะนำ เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมทรงติดตามผลการศึกษา ด้วยน้ำพระราชหฤทัยที่ทรงพระเมตตาห่วงใยเยาวชนผู้ด้อยโอกาส ในด้านการอุดมศึกษา พระองค์ได้ทรงพระกรุณาเสด็จพระราชดำเนินพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตของมหาวิทยาลัยต่างๆปีละเป็นจำนวนมากทุกปี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2552 พระองค์พระราชทานแนวพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการทุนการศึกษาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ใช้ชื่อย่อว่ามทส.ทรงรับเป็นองค์ประธานกรรมการ ทรงให้นำพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์และเงินบริจาคโดยเสด็จพระราชกุศล พระราชทานเป็นทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทั่วประเทศ ที่ประพฤติดีมีความสามารถทางการศึกษา ให้มีโอกาสศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายทั้งสายสามัญและสายอาชีพจนถึงระดับปริญญาตรี โดยไม่มีภาระผูกพันในการใช้ทุนคืน เมื่อจบการศึกษาแล้วยังทรงเปิดโอกาสให้เข้าทำงานเป็นข้าราชบริพารในพระองค์ตามความสมัครใจ นอกจากพระราชทานทุนการศึกษาแล้วพระองค์ทรงมีพระราชดำริให้มีโครงการพัฒนาศักยภาพนักเรียนทุนพระราชทานด้วยซึ่งได้ดำเนินการต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันพระราชทรัพย์จากน้ำพระราชหฤทัยต่อเด็กและเยาวชนผู้ยากลำบาก เปรียบเสมือนหยาดฝนตกต้องผืนดินแห้งระแหง เปรียบเสมือนแสงทองส่องสว่างพร่างพรายทั่วแดนดิน พระองค์ทรงมีพระปรีชาญาณอันล้ำเลิศในด้านการศึกษาสร้างความอยู่ดีมีสุขความรุ่งเรืองของชาติบ้านเมือง ทรงมีพระบรมราโชบายให้การศึกษามุ่งสร้างเด็กและเยาวชนให้มีทัศนคติที่ถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรมมีอาชีพเป็นพลเมืองที่ดี ทรงเข้าพระทัยอย่างลึกซึ้งถึงแก่นแท้ของการศึกษา ทรงพระราชทานพระบรมราโชบายให้มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ เป็นแหล่งผลิตครูที่มีคุณภาพ เป็นแหล่งความรู้วิชาการและเป็นปราชญ์แห่งการพัฒนาท้องถิ่น เพื่อให้ประชาชนทุกพื้นที่ถึงพร้อมด้วยคุณภาพชีวิต ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณตั้งโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน เพื่อสร้างกระบวนการศึกษาเรียนรู้ฝึกอบรมบุคลากรให้เป็นวิทยากรชั้นเลิศ เป็นแกนนำให้กับจิตอาสาทั่วไป สามารถช่วยเหลือประชาชนที่ทุกข์ร้อนประสบภัยพิบัติในทุกพื้นที่อย่างมีประสิทธิผล พระราชญาณทัศน์ พระอัจฉริยภาพลึกซึ้งยิ่งนัก ทูลกระหม่อมแก้ว พ่อหลวงแห่งปวงประชา ขอพระองค์ทรงพระเจริญ